ชื่อเสาวนีสุกัญญาค่ะ ชื่อเล่นชื่อตุ๊กค่ะ
ครับวันนี้คุณตุ๊กมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
หลักสูตรสักคิ้วค่ะ
หลักสูตรนี้
ลายเส้นค่ะ
ฮะหลักสูตรนี้มีครูท่านใดเป็นผู้สอนครับ
ก็ถ้าเป็นเอ่อในห้องห้องนี้นะคะห้องนี้ห้องเป็นห้องเอ่อออกแบบสไลด์ใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ
ค่ะ ก็จะมีคุณครูอาร์ตแล้วก็คุณครูปอยค่ะ
ครับครูอาร์ตกับปอยสอนเป็นยังไงบ้างครับคุณตุ๊ก
เป็นผู้สอน ค่ะ สอนดีค่ะ ดีทั้งคู่เลยค่ะ มีประสบการณ์ แล้วก็สามสามารถถามอะไรก็ได้ที่เราสงสัยอะค่ะ
ฮะก็คือสามารถให้คำตอบได้อย่างชัดเจนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วคุณตุ๊กทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดเหรอครับ
ค่ะมีเพื่อนแนะนำอะค่ะ
ก็แนะนำแล้วเอ่อแล้วคุณตุ๊กได้ดูเปรียบเทียบสถาบันอื่นไหมฮะ
ก็จริงๆก็ดูสถาบันอื่นไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าเห็นว่าที่นี่มีมีการเรียนการสอนที่เป็นระบบอะค่ะ ก็เลย
ครับ
ก็เลยอยากจะมาเรียนที่นี่แล้วก็มีใบรับรองของกระทรวงการต่างประเทศก็เลยอยากจะมาที่นี่ค่ะ
ก็ ครับแล้วพอมาเรียนแล้วประทับใจอะไรบ้างครับคุณตุ๊ก
ก็ประทับใจเพื่อนเพื่อนที่เรียนด้วยกัน แล้วก็เอ่อครูผู้สอนหรือว่าเอ่อ
ครับ
อืมสถานที่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ ประทับใจค่ะ
ครับผมสุดท้ายนี้นะฮะอยากให้คุณตุ๊กฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าผู้ใดเอ่อสนใจหาที่เรียนก็คือว่าอยากให้เอ่อพิจารณาที่นี่เป็นที่แรก เพราะว่าที่นี่มีบุคลากรในการสอนค่อนข้างครบอะค่ะ แล้วก็เอ่อสื่อการเรียนการสอนค่อนข้างดีค่ะ
ครับผมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณตุ๊กมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ